สลิธโปรเจคล่านะฮะถือว่าเป็นภาพยนตร์ไซไฟเมืองไทยที่ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่แบบ challenge อะchallenge มากๆเลยการที่แบบตัวอย่างมันดูมีปีศาจมีการไล่ล่ามีทีมทหารมีเป็นเรื่องราวอนาคต dystopia โลกที่ล่มสลายนู่นนั่นนี่ซึ่งเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากสำหรับสังคมไทยเนาะมันไม่ค่อยมีใครทำที่แบบทำไซไฟเต็มตัวขนาดนั้นจะมีก็มีแต่แบบใช้ CG เล็กๆน้อยๆในการเสริมแล้วก็เหมือนกับว่ามีไซไฟเป็นเพียงแค่ท่อนท่อนหนึ่งอย่างปีนี้มันมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ผมจำชื่อเป๊ะๆไม่ได้มันจะมีไซไฟเป็นท่อนหนึ่งเลยก็อาจจะไม่ใช่เนื้อหาหนังทั้งหมดอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายเป็นงานที่ challenge แล้วก็บอกตามตรงว่าผมมาดูตัวอย่างแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าดูผมไม่รู้สึกว่ามันน่าดูเลยผมมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดแต่ว่าใจนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากสนับสนุนคนที่กล้าจะทำอะไรแตกต่างคนที่มีความแบบฮึดว่าเฮ้ยทำไมกูจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับไซไฟเป็นทีมไล่ล่ามี monster วิ่งผ่านนู่นนี่ในเรื่องกูอยากทำขึ้นมาเราก็อยากรู้สึกว่า มึงกล้าทำอะไรอย่างนี้กูก็กล้าสนับสนุนไปดูแต่ว่ายอมรับจริงๆว่าตอนดูอ่ะความคาดหวังคือต่ำมากแล้วพอไปดูจริงๆแล้วอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าหนังเนี่ยมันไปต่ำกว่าความคาดหวังของผมอีกครับคือบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแนวทางอาร์ตที่เขาเลือกหมายถึงว่าไอการแต่งตัวของกลุ่มพระเอกนางเอกที่มันแบบแต่งชุดเหมือนนู่นทำสีผมนู่นนั่นนี่ต่างๆมีการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะผิดแผกไปกับโลกแห่งความจริงเพราะว่าผมรับได้เพราะในเรื่อง setting มันคืออนาคตไม่ใช่โลกของเรามันไม่ใช่อยู่กับความจริงในแบบของเราแล้วบอกตรงๆว่าในเรื่องเนี่ยมันมีเหตุผลให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยมันต้องแต่งตัวแบบนั้นมันมีเหตุผลรองรับเพราะฉะนั้นสำหรับผมอะเวลาเห็นไอ้การแต่งตัวแปลกๆของตัวละครอะผมรับได้โดยเฉพาะไอ้ตัวผู้ร้ายที่แบบว่าเห็นเป็นแบบใส่ผ้าคลุมเป็นวิดีโอเกมอ่ะก็คือเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงแต่งตัวแบบนั้นในเรื่องมันก็พอมีเหตุผลพอจะมีเรื่องราวรองรับพวกนั้นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของไอการแต่งกายในเรื่องของวิธีการที่เขาจะเลือกจะนำเสนอตัวละครพวกนี้ผมไม่มีปัญหาเลยคุณอยากนำเสนออะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยแต่สิ่งที่ผมมีปัญหามากเลยคือ วิธีการนำเสนอหนังเรื่องนี้คือหนึ่งในหนังที่ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถจะอินอะไรกับหนังเรื่องนี้ได้เลยซึ่งในเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันหรือเชื่อในความรักของสองตัวละครนี้เลยเพราะว่าหนังเองก็ไม่ได้ให้เวลากับความรักตรงนี้เยอะเพราะทุกหลายที่จะเป็นเรื่องของความรักหนังก็จะโดดไปเล่นอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของวิดีโอเกมการเล่นวิดีโอเกมมาเกี่ยวเนื่องด้วยและขณะเดียวกันแล้วมันก็มีเรื่องของไอ้มนุษย์ไอ้แก๊งสลิธเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยมันกลายเป็นว่าเป็นหนังที่มันโดดไปโดดมาระหว่าง3ธีมเนี้ยโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาอาจจะไปเรื่องสลิธเดี๋ยวไปเรื่องวิดีโอเกมเดี๋ยวไปเรื่องความรักมันกลายเป็นว่าไม่มีอะไรใน3 main เนี้ยที่มัน work ได้เลย หนังมันพยายามจะเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยพยายามจะโดดไปเรื่อยแต่เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรในนี้เลย คืออย่างน้อยที่สุดนะหนังพวกนี้ผมยังมีความรู้สึกว่าถ้าคุณทำฉากแอคชั่นได้ดีอะอย่างน้อยผม enjoy ฉากแอคชั่นที่เหลือเหตุผลอะไรอะแม่งไก่ไก่กากาแต่เนี่ยฉากแอคชั่นก็ทำไม่ดี ฉากวิดีโอเกมก็ทำไม่ดี คือเวลาเราคิดถึงจินตนาการถึงการทำฉากวิดีโอเกมเนี่ยเราจะจินตนาการถึงอะไรครับ เราจินตนาการว่าเขาจะนำเสนอวิดีโอเกมออกมายังไง ผมอะเวลาคิดถึงวิดีโอเกมอะผมจะนึกถึง2หนัง2เรื่องเป็นหัวใจหลักๆ วิธีที่1เลยคือเป็น POV นะเป็นแบบแนวแบบให้เราเห็นเป็นวิดีโอเกมเป็นภาพวิดีโอเกมเป็นแขนขาจริงๆนึกออกไหมเห็นให้เราเห็นเหมือนกับที่ตัวละครมันเห็นว่าเราไปที่ไหนยิง monster ปัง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 มันมีความตื่นเต้นมันมีความเร้าใจในการที่เราเหมือนเล่าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นทั้งจอเนี่ยมันควรจะเป็นภาพแทนสายตาของตัวละครมันก็จะสร้างความตื่นเต้นได้แบบอย่างที่2เลยก็จะเหมือนกับพวก Ready Player One หรือแบบ The Matrix ที่เป็น RPG เลยเป็นภาพกว้างเห็นตัวละครเลยเป็นแบบเหมือนภาพในหนังธรรมดาแต่ว่ามันก็จะต่างกับโลกแห่งความจริงใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่2แนวทางที่หนังเหล่านี้มันควรจะทำในรูปแบบของการเล่นเกมให้ตัวละครเข้าไปเล่นเกมแต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำนะมันตลกมากสำหรับผมเลยคือมันให้เราเห็นตัวละครเนี่ยถือปืนสมมติตัวละครถือปืนเนี่ย ผมเอามือถือผมถือมาลืมเปิดแอร์ไม่เห็นผมเห็นตัวละครถือปืนเนี่ย ปึ้ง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 อยู่เงี้ยคือไม่ใช่ภาพในวิดีโอเกมนะทุกคนไม่ใช่ภาพในวิดีโอเกมที่มันเล่นนะแต่คือภาพของมันจริงๆอ่ะมันยืนอยู่เงี้ยแล้วก็มีที่ปิดตาแล้วก็เล่นแบบ VR แล้วก็ปึ้ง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 ปังปังปังแล้วก็มีกล้องมุมอยู่งี้อ้าวยิงถ่ายมาวิ่งปุ้งปุ้งปุ้งปังปังปังแล้วก็กล้องที่เราเห็นอ่ะเป็นมุมบนตัวละครนี้มุมหน้าตัวละครนี้มุมหลังตัวละครนี้ปุ้ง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 ผมดูอยู่ผมมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูจะสนุกยังไงวะ กูจะมันยังไงวะกูจะ happy กับการยิงปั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 งโดยที่กูไม่เห็นเหตุการณ์ในวิดีโอเกมได้ยังไงวะในเมื่อกูเห็นแต่มึงเล่นอยู่กับฐานอุปกรณ์วิดีโอเกมอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านหรือบางทีนางเอกมันฝึกเว้ยนางเอกมันฝึกอยู่ที่บ้านฝึกเล่นยิงปืนอยู่ที่บ้านมันฝึกเงี้ยแล้วเราก็เห็นแต่นางเอกยืนอย่างเงี้ยใส่แว่นปึ้ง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 โดยที่เราไม่เห็นว่าเฮ้ยนางเอกในวิดีโอเกมแม่งเก่งยังไงวะหรือเวลาเห็นอะมันก็ดูไม่รู้เรื่องอะมันแบบมันพูดโอ้ทำไมยิงเก่งจังคือในฐานะในตัวเรารู้เพราะว่าตัวละครมันพูดว่าโอ้ทำไมยิงเก่งจังเพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่เป็นคนดูเราดูแบบตาใสอะเราดูแบบเกิดอะไรขึ้นวะ มันเก่งยังไงวะกูไม่รู้สึกว่ามันเก่งกูแบบมันก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้จอที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมันคือจอใครตัวละครไหนใครยิงอะไรมึงเก่งอะไรคนนี้ใช้ปืนเก่งอะไรคนคือมันดูแบบอยู่ห่างๆเงี้ย แล้วก็ คือมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าโหมัน มันทรมานมากอะแล้วคุณคิดดูนะ มันก็ตัดอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสลิธอ่ะมีเรื่องสลิธแป๊บหนึ่งแล้วนี้ตัวพี่ใส่ชุดดำเดินไปเดินมานิดนึงโมโหโมโหนิดนึงอ่ะมาเล่นเกมมาเล่นเกมเป็นเรื่องความรัก แล้วมันไม่มีอะไรความรักก็คือแบบไอ้พระเอกก็จะเป็นแบบว่าตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนางเอกก็พยายามจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความลับแบบเราไม่ค่อยซื้ออะเรื่องสลิธก็ดูแบบว่างงๆว่าเออมันยังไงนะมันพยายามจะบอกเล่าอะไรมันก็แบบไม่ชัดเจนสักทีมันกลายเป็นหนังที่ผมอะเบื่อ คือดูไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้เลยอะเราแบบเราไม่ตลก เราไม่สนุกเราเบื่อ คือผมถึงขั้นว่าแบบ ผมตัดสินใจลุกออกจากโรงอ่ะคือลุกออกจากที่นั่งไปเลยแล้วไปยืนอยู่แบบหน้าโรงกำลังจะออกแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยแม่งกูเสียเวลามาดูสิ่งนี้เพื่ออะไรวะ กูทำแบบนี้กับตัวเองเพื่ออะไรวะ แต่ใจหนึ่งเราก็อ่ะตัดสินใจเดินกลับมา เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เออ เราเสียเงินเสียเวลามาแล้วอ่ะเราก็ควรให้โอกาสเขาถึงที่สุด ให้เขาได้พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดถึงที่สุดแล้วอ่ะ ดีกว่า ต่อให้ผมเบื่อ ต่อให้ผมทรมานต่อให้ผมอยากจะรู้แค่ไหน ผมก็ดึงตัวเองกลับมา แล้วก็นั่งอยู่ในโรงต่อ เพื่อหาว่าเฮ้ยก่อให้สักนิดนึง ให้มันถึงจุดที่มันแบบ จุดที่มันถึงจะเล่าบางทีตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่แบบส่วนเล็กๆน้อยๆก่อนที่เขาจะเอาจริง ในท่อนสุดท้ายของเรื่องหรือเปล่า ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ผมมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนั้นตอนที่ดูอยู่ผมก็อ่ะกลับมานั่งดู แล้วมันพอมันไปเรื่อยๆพอมันไปเรื่อยๆแล้วถึงจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น action scene ที่เขาตั้งใจที่อยากจะเล่าอ่ะจริงๆอ่ะมาถึงตรงที่เขาอยากจะเล่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็เลยเห็นว่าอ่ะมันก็จะเป็น action แบบที่ผมคิดไว้ว่าอ่ะเห็นทั้งตัวละครเข้าไปบู๊ถือปืน ยิงแบบที่ควรจะเป็นมาตั้งแต่แรกอ่ะควรจะเป็นมาตั้งแต่ตอนองก์หนึ่งองก์สองของเรื่องตั้งแต่set up เรื่องมาเลยว่าเฮ้ยมึงควรจะเป็น action แบบนี้ไม่ใช่ให้กูเห็นมันถือวิดีโอเกมอยู่ที่บ้านของมันอ่ะ มันเป็น action จริงๆมาถึงตอนนั้นแล้วอ่ะผมก็ยิ่งผิดหวังแบบมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า CG ของเรื่องนี้คือเลวร้ายมากๆ ผมใช้คำว่าเลวร้ายมากๆเลย คือมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ CG ที่เราเห็น ในตัวอย่างที่มันแบบพอจะเป็นอะไรที่เราเชื่อได้ คือมันไม่ได้เนียนกริบแต่เราพอจะเชื่อการมีการอยู่ของตัวละครนี้ได้ แต่อันนี้คือแบบแย่มากอ่ะ เป็น CG เหมือนตัวใสๆแบบเป็นแบบไม่เนียนไปกับพื้นที่ไม่เนียนกับอะไรเหมือนกิกกี้วิ่งเข้ามา แล้วก็ยิงถูกยิงไอ้นี่ก็กระโดดยิงคือรู้แล้วว่าแบบตอนนั้นก็คือแบบเหมือนกับความสามารถในการ action มันลดน้อยถอยลงไปอ่ะมันแบบกระโดดยิงคือเราไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยอ่ะแล้วมันแบบเป็น CG ก้อน CG มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันแย่มากมันแบบเราคิดในใจว่าเฮ้ยมันเขาไม่ได้พยายามที่จะไป test ก่อนหรอวะมัน work ไม่ work หรือยังไงทำไมถึงได้ทำมาแล้วแบบให้เราเสียเงินเสียเวลามาดูอะไรงานที่มันแบบมันแย่ขนาดเนี้ยฉาก action ที่แบบพอต้องไป action จริง ๆ แล้ว หนังมันก็ไม่ work อ่ะมันไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือของเหตุการณ์ได้เลยไอ้ระบบการ recoil ไอ้การยิงไอ้การเอาตัวรอดไอ้พยายามที่จะเอาชนะไอ้ตัวสลิธเหล่านี้มันไม่ทำให้เรารู้สึก ตื่นเต้นหรือเรารู้สึกอะไรเลยเรารู้สึกว่ามันเป็นฉากแอคชั่นที่แย่มี CG ที่แย่ คือผมมีความรู้สึกว่าการทำงานพวกนี้มันต้องรู้ว่าขอบเขตของเราคืออะไรด้วยอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกอย่างแบบที่ฝรั่งเขาทำมันเป็นไปไม่ได้ด้วยจากเงินที่เรามีน้อยกว่าเราก็ควรจะบิดพลิ้วว่าเราเล่นอะไรได้หรือเราเล่นอะไรไม่ได้แล้วเขียนบทผมก็มีความรู้สึกว่ามันต้องรู้ limit ของตัวเองว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เพื่อจะว่าพอไปถ่ายทำจริงๆแล้วอ่ะมันพอจะเป็นไปได้ในงานสร้างอย่างน้อยเฮ้ย ทำเป็นกลางคืนไหม ทำเป็นแบบกลางคืนเป็นแนวลอบเลนเป็นแนวแบบไปแบบ sniper ช้าๆปุ๊บโผล่เข้ามายิงทีละตัวมีแสงแฟลชจากปืนค่อยเห็น monster อยู่ที่มืดก็อาจจะไม่ต้องดีมากแต่อยู่ที่มืดอะไรเงี้ย คืออันนี้คือแบบอยู่ในทุ่งโล่งอยู่ในป่าแบบไม่ใช่ป่าแบบป่าดงดิบดิเงื่อนน่ากลัวนะเป็นป่าแบบ เหมือนเดินออกไปแบบคุณเคยไปกาญจนบุรีไหมไปเรียนรอดอกาญจนบุรีอ่ะ เป็นแบบป่ากาญจนบุรีแล้วเป็น monster คุณนึกตัวเขียวๆที่ไม่เนียนแล้วพยายามวิ่งใส่เราแล้วก็กระโดดยิงแบบดูรู้ว่าแบบตอนที่ถ่ายทำก็คือกระโดดไปงั้นแหละทำยิงเท่ๆอ่ะทำยิงไปเลยเท่ๆเดี๋ยวเติมวิ่งเข้ามาโดนยิงเองมันไม่มีความรู้สึกตรงนั้นปืนเปินอะไรแรงกระแทกอะไรก็มันก็ไม่มีอะไรเลยทั้งหมดอ่ะมันก็มีความรู้สึกว่าแบบมันแย่แย่ลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าหนังมันก็ไปเรื่อยๆมันชนะตัวนี้ยิงตัวนี้เจอตัวนี้สู้ตัวนี้แล้วก็เหมือนกับว่า มีอะไรเกิดขึ้นมาแบบงอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเหตุการณ์อ่ะมันรันไปเรื่อยๆแต่ผมมาโดนทิ้งไว้กลางทางนานแล้วผมก็ดูเพื่อให้ว่า หนังมันจะพาไปไหนมันจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นมันจะมีจุดหักมุมมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคู่ควรกับเวลาหรือมันจะมีข้อดีสักเล็กน้อยสักนิดนึงให้เราได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ไหมพอผมดูจนจบจนถึงวินาทีสุดท้ายของเรื่องน่ะผมก็บอกกับทุกคนได้เต็มปากเต็มคำเลยว่านี่คืองานที่ผมหาข้อดีไม่ได้เลยจริงๆหาข้อดีที่จะไม่ชื่นชมไม่ได้เลยแม้แต่หนังที่มันแย่กว่านี้หรือแบบงานทุนสร้างอะไรอย่างเงี้ยผมยังพอแบบจับความดีงามบางอย่างของมันได้แบบ เอ้ยอันนี้เราชอบเว้ยมันเป็น part นึงที่เราชอบเว้ยเอาอาจจะได้แบบขำแบบยิ้มแห้งๆยิ้มมุมปากนิดนึงคือเรารู้สึกว่าเราได้อะไร ในหนังเรื่องนั้นๆมาบ้างแบบสัก 10% จาก 100% อ่ะผมก็จะมาพูดให้ฟังเสมอเพราะผมรู้สึกว่าภาพยนตร์มันไม่ใช่สิ่งที่มันเลวร้ายทั้งหมด 100% มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแบบพอจะทำให้เรามีความสุขได้พอจะ work กับมันได้แต่นี่คือหนังที่มันแบบ มันไม่ work สำหรับผมเลยอ่ะมันไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าแบบ มันหงุดหงิดในทุกๆวินาทีคือแบบว่าบ้านนางเอกว่าอยู่ในอนาคตเราเห็นว่าข้างนอกมันแบบว่าเป็นตึกนู่นนั่นนี่เป็นแบบตึกที่มันแบบมีตึกแบบโอ้เป็น Blade Runner มีนู่นนั่นนี่แต่ในบ้านนางเอกแต่งแบบคอนโด modern ทั่วไปอ่ะคุณเข้าใจความรู้สึกของเราปะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงเอาจริงมั้ยเนี่ยหรือมึงขำๆหรือมึงยังไงวะเนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่าแม้แต่งานแบบงานดีไซน์ในพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่ที่อยู่อ่ะมันยังไม่รู้สึกว่ามัน futuristic ทางที่ข้างนอกบ้านเมืองข้างนอกมัน futuristic เรียบร้อยแล้วแต่พอถึงในบ้านเป็น interior design มันเหมือนกับว่าอ่ะกูไปถ่ายคอนโดเนี่ยมีคอนโดนี้อยู่อ่ะกูก็มาตัวละครมาวางทุกอย่างคือทุกอย่างเหมือนว่าเหมือนทุกอย่างเหมือนปกติเลยปกติเหมือนบ้านคนปกติยกเว้นเวลาออกไปข้างนอกออกไปที่อื่นก็จะรู้สึกโอ้มีแสงไฟนีออนรถมีแสงไฟนีออนแต่พอมาถึงบ้านปุ๊บเป็นคอมเป็นคอมก็เป็นคอมเหมือนปกติแหละที่ผมใช้เนี่ยแบบที่คุณใช้กันบ้านเมืองบ้านปกติแต่งปกติผมก็รู้สึกแบบมันไม่ใช่มันตั้งใจทำปะเนี่ย <laughs> นี่บอกมันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่พยายามจะแบบเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเฟอร์นิเจอร์ futuristic หรือแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบ dystopia เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ให้ความรู้สึกว่าแบบ มันแข็งแข็งย้อนยุคหน่อยไหมวะหรือมีอะไรที่มันแบบประหลาดให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่โลกปกติแต่แบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ยุค 2000 เนี่ยผมก็มีความรู้สึกดูไปแล้วแบบ มันไม่ได้เลยวะหรือแบบ detail เล็กๆน้อยๆอะ detail เล็กๆน้อยๆแบบประเภทแบบเฮ้ยตัวเองสร้างบอกว่าโลกเนี้ยมันเหมือนแต่ตึกโอ้สิ่งแวดล้อมแย่ต้นไม้ตายไม่เคยเห็นสีเขียวเลยแต่ภาพกว้างมาปุ๊บกูเห็นต้นไม้เลยกูเห็นต้นไม้อยู่ในภาพกว้างเลยเนี่ยสวนที่อะไรสักอย่างเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยและนี่คือตึกคือมันแบบมันไม่ make sense เลยแม้แต่แบบงานสร้างที่ตัวเองบอกอะโลกที่ตัวเองสร้างอะตัวเองยังไม่สามารถที่จะพยายามทำให้มันแบบ มีความสมจริงสมจังกันได้อะผมมีความรู้สึกแบบนั้นอะผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเลวร้ายระดับนี้ได้ไงคือหนังอย่างไลโอเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบหนังไลโอนะผมว่า มันมีปัญหาเยอะมากๆแต่อย่างน้อยที่สุดอะเรายังรู้สึกว่าโลกที่มันสร้างมันยังพอแบบพอมีความน่าเชื่อถือพอแบบตรงเนี้ยดูตลกดูประหลาดแต่มันพอมีความน่าเชื่อถือที่จะกลมไปทั้งก้อนได้โดยที่เรารู้สึกว่าโอเคมันเพราะมันอยากจะเล่าเรื่องอะไรแบบนี้แหละแต่มันเล่าไม่สำเร็จเลยมันทำไม่สำเร็จเลยแต่อย่างน้อยมันสร้างความน่าเชื่อถือสร้างไอ้ตรงนี้ต้องระเบิดตรงนี้เพื่อจะกัดจานตรงนี้ได้มันยังมีคอมันยังมีแกนอะไรบางอย่างที่ทำให้เราจับต้องได้แล้วก็มันก็ลากเราไปถึงตอนจบได้อะแต่เนี่ยคือหนังที่แบบมันไม่มีอะไรให้จับต้องได้โลกที่มันสร้างเรื่องที่มันเล่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะดูต่อผมสนใจจะดูมันไม่มีเลยเว้ยแม้แต่ไอ้ Kitty the Killer เนี่ยไอ้หนังที่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันเบียวมันแบบโอ้มันมีปัญหามากอีกเรื่องนึงอย่างน้อยมันทำแบบตัวละครให้มันตลกเว้ย production แม่งก๊อกแก๊กกึกกักไม่ต่างอะไรกับเรื่องนี้แต่อย่างน้อยที่สุดตัวละครมัน work มันมีตัวละครตลกมันมีมุกตลกมันมีคนที่มันแบบโดดเด่นจัดๆในเรื่องนั้นที่จะดึงให้เรารู้สึกว่าสนใจเรื่องราวได้อย่างน้อยมันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ enjoy ช่วงเวลาที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ได้แต่หนังเรื่องนี้มันไม่มีตรงนั้นเลยเว้ยมันไม่มีเลยจริงๆเว้ยแล้วมันมีแต่ความผิดหวังความน่าเสียดายความแบบรู้สึกว่าโอ้โหมัน เรามันมีความรู้สึกว่าเราไม่ซื้อตัวอย่างคุณแต่เราให้โอกาสคุณแต่นี่คือสิ่งที่เราแลกมากับเงินที่เราทำงานแลกมาเวลาที่เราทำเงินแลกมาทำทุกอย่างมาแล้วนี่คือผลตอบรับเลยเหรอ มันเป็นความรู้สึกโกรธข้างในว่าแบบ มันทำแบบนี้เหรอในปีที่แบบหนังไทยมันทำให้เรารู้สึกว่าอึ้งนะทำให้เราแบบยอมรับทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แต่มาเห็นหนังเรื่องนี้ก็รู้สึกแล้วว่า เรากลับไปสู่โหมดในแบบว่าทำอะไรออกมาเนี่ยมึงทำอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะมึงทำอะไรออกมาให้กูต้องเสียเงินเสียดายตังค์เสียดายเวลาขนาดนี้มาดูจริงๆหรอ คือผมก็เข้าใจแหละนะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบทำให้ภาพยนตร์ทุกเรื่อง มันสุดยอดมันยอดเยี่ยมแต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะต้องมีมาตรฐานอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแล้วว่าเอ้ยเรามองเห็นความตั้งใจของคุณเว้ยเรามองเห็นหัวใจของคุณเว้ยเราเห็นแบบงานที่คุณทำแล้วมันมีมาตรฐานในจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ดีมากมันแย่ผมด่าแต่ผมไม่รู้สึกแย่กับมันมากอันนี้เป็นหนึ่งในงานที่ผมดูจบแล้วผมรู้สึกว่าผมแย่กับมันมากแน่นอนมันอาจจะมีหนังที่แย่กว่านี้แล้วผมไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์เนาะมันเป็นไปได้อยู่แล้วหลังหลายๆเรื่องผมเห็นตัวอย่างผมก็ไม่ไปดูแต่นี่คืองานที่เราอยากมีความรู้สึกว่าเราอยากมีความหวังกับคุณอะเราอยากให้คุณแม่งรอดอะเราอยากให้เอาใจช่วยแต่นี่คือสิ่งที่คุณตอบรับกับเรามาเรารู้สึกเข็ดอะ <laughs> รู้สึกเข็ดรู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกว่าแบบเสียดายตังค์เสียดายเวลา ผิดหวังมากๆเรื่องนึงแล้วรู้สึกว่า มันต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าความคาดหวังที่เราตั้งไว้ซะอีกแล้วมันไม่มีอะไรในเรื่องนี้ที่มัน work เลยสำหรับผมไม่ได้หมายว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจทำงานหรือไม่ได้ทุ่มเทกับมันเต็มที่นะแต่นี่คือผลลัพธ์ที่ผมบอกเลยว่ามันคือต่ำกว่ามาตรฐานในฐานะของคนที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันแบบเข้าไปแบบ joy ๆแบบอยากเข้าไป joy ๆมึงจะเบียวมึงจะอะไรเต็มที่แต่มันไม่ได้จริงๆเว้ยเรื่องนี้มันไม่ได้จริงๆก็บอกกันไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องสลิธนะภาพยนตร์เรื่องสลิธนะครับผมไม่ได้ enjoy กับการด่าหนังไทยนะบอกทุกคนไว้ก่อนผมไม่เคย joy เลยแต่นี่คืองานที่มันไม่ได้จริงๆก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันไม่ได้เราไม่สามารถที่จะ ชื่นชมในสิ่งที่เรารู้สึกแย่กับมันจริงๆผมจ่ายตังค์ไปดูเองนะต่อคือพูดตรงต่อให้ไม่จ่ายตังค์เขาเชิญไปดูอ่ะผมก็จะด่าแบบนี้เหมือนกันมันคงไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับอันนี้จริงๆเขาเชิญไปดูด้วยนะแต่ว่ามันติดจัดรายการวันจันทร์ก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปดูนะครับก็ใครดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันมาได้นะครับในช่องแชทหรือมีอะไรจะถามก็เดี๋ยวจะช่วยตอบให้เรากันในช่องแชทนะคุณลิตเติ้ลบอกสลิธไปดูในเรื่องแอบ acting ในเรื่องไม่รู้ทำไมนะ ผมอะโอเคกับนางเอกอยู่มันก็พอดูไปได้แต่ว่าเข้าใจแหละว่าเขา set character แต่ละตัวละครเป็นแบบนั้นอะคือผมไม่ค่อยโทษนักแสดงนะผมอยากจะโทษการ setting character มากกว่าแอบใช้ AI เยอะไหมครับคุณมิสเตอร์ถาม มีช่วงหนึ่งที่ใช้ภาพผมไม่รู้นะอันนี้ผมเดาว่าเขา gen ภาพคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับอดีตของพวกสลิธอะแล้วเขาน่าจะเป็น gen ภาพ AI มาแปะบนจอแล้วก็พี่เล่าพร้อมภาพอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีความแบบ รู้ว่าเป็น AI แต่ผมก็ไม่รู้ว่า เขามีเงื่อนไขการใช้งานยังไงนะ อันนี้ก็ไม่มีความรู้เหมือนกัน นะครับ